บทสาธยายเรื่อง โพธนสูตร ความหมายของการตรัสรู้ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงค์สังยุต ในย่อหน้าที่ 435 ถึง 436 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาโพธนสูตร เป็นพระสูตรที่หนึ่ง ในอุทายีวรรค มาประเดิมเริ่มสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า โพธนะ แปลว่า การตรัสรู้ หรือเครื่องตรัสรู้ พระสูตรนี้มีเนื้อหาคล้ายคลึงกับภิกขุสูตรในวรรคแรก ที่มีการถามถึงความหมายของคำว่าโพชฌงค์ แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในสำนวนภาษาบาลีและการเน้นย้ำ โดยในสูตรนี้เน้นที่คำว่า สัมโพธายะ หรือเพื่อความตรัสรู้พร้อม เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่ง ผู้มีความใส่ใจในพยัญชนะและอรรถะ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นกราบถวายบังคมแล้ว ได้ทูลถามปัญหาที่ค้างคาใจว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าโพชฌงค์ โพชฌงค์ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่หนอ จึงเรียกว่าโพชฌงค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบด้วยพระดำรัสที่สั้นกระชับ แต่ครอบคลุมความหมายทั้งหมดว่า สัมโพธายะ สังวัตตันตี ติโข ภิกขุ ตัสมาโพชฌังคาติ วุจจันติ ดูก่อนภิกษุ ที่เรียกว่าโพชฌงค์ เพราะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ จากนั้น พระองค์ได้ทรงขยายความว่า การเจริญโพชฌงค์เจ็ดเพื่อความตรัสรู้นั้นเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสสัคคะ หรือการสละคืน การปฏิบัติเช่นนี้แล ชื่อว่าเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ อรรถกถาได้ขยายความคำว่า สัมโพธายะไว้ว่า หมายถึง เพื่อประโยชน์แก่การตรัสรู้คำว่าตรัสรู้ในที่นี้ กินความหมายกว้างขวาง ตั้งแต่การตื่นจากกิเลสนินทรา การแทงตลอดอริยสัจสี่ไปจนถึงการทำพระนิพพานให้แจ้ง และคำว่า สัมโพชฌงค์ที่เราใช้เรียกองค์ธรรมแต่ละข้อนั้น ก็มีความหมายว่า องค์ธรรมเครื่องตรัสรู้อันประเสริฐหรืออันดีงาม เช่น สติก็เป็นสติสัมโพชฌงค์คือสติอันเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ไม่ใช่สติแบบชาวบ้านทั่วไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. เป้าหมายกำหนดชื่อ ในทางโลก เรามักตั้งชื่อสิ่งของตามรูปร่างหรือแหล่งกำเนิด แต่ในทางธรรม พระพุทธองค์ทรงตั้งชื่อธรรมะตามหน้าที่หรือเป้าหมายของธรรมนั้น ชื่อโพชฌงค์บอกเราชัดเจนว่าหน้าที่ของมันคือทำให้ตรัสรู้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วยังไม่เกิดปัญญาไม่เห็นความจริง แสดงว่าเรายังเข้าไม่ถึงความเป็นโพชฌงค์อย่างแท้จริง 2. ความหมายของสัมโพธะคำว่า สัมโพธะ หรือความตรัสรู้พร้อม ไม่ได้หมายถึงการรู้ทุกเรื่องในจักรวาล แต่หมายถึงการรู้แจ้งในสิ่งที่ควรรู้เพื่อความดับทุกข์ คือรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ความดับทุกข์ และรู้วิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ความรู้นี้จะทำให้จิตใจสว่างไสว เบิกบาน และเป็นอิสระจากความมืดมนทั้งปวง 3. คุณภาพขององค์ประกอบ การจะเป็นโพชฌงค์ได้ องค์ธรรมทั้งเจ็ดต้องมีคุณภาพระดับสัมโพชฌะ สติต้องเป็นสติที่ระลึกรู้ในกาย เวทนา จิต ธรรม ซึ่งก็คือ สติปัฏฐาน ไม่ใช่สติระลึกเรื่องงานการ สมาธิต้องเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นเพื่อการพิจารณาธรรม ไม่ใช่สมาธิเพื่ออิทธิฤทธิ์ อุเบกขาต้องเป็นความเฉยเมยด้วยปัญญา ไม่ใช่เฉยเมยเพราะไม่รู้เรื่อง เมื่อองค์ประกอบทุกส่วนมีคุณภาพ ผลลัพธ์คือความตรัสรู้ย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้พวกเราทุกคนจงหมั่นตรวจสอบคุณภาพจิตของตนเองว่า สติ สมาธิ ปัญญาของเราเป็นไปเพื่อความตรัสรู้หรือไม่ และพากเพียรปรับปรุงให้ถูกต้องตรงทาง เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานโดยสมบูรณ์เทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร